อิญเราได้เบาะแสที่ชัดเจนแล้วครับที่แจ้งมายังเครือข่ายนะครับว่า ในคดีนี้ เกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมนะครับ แน่นอนแล้วครับเป็นโรงเรียนมัธยม แต่เราขอสงวนโรงเรียนไว้นิดนึงกับตำบลอำเภอจังหวัดนิดนึงครับ แต่คือผมเข้าใจว่าพี่สื่อมวลชนทราบแล้วแต่เผอิญเนี่ย ทางกองปราบปรามพนักงานสอบสวนขอไว้นิดนึงว่าจะสะดวกแก่การรวบรวมพยานหลักฐานในเรื่องของการเข้าตรวจค้นเนื่องจากว่า มีการกระทำความผิดหลายรายด้วยกันนะครับหลายรายด้วยกันไม่ใช่รายนี้รายเดียวนะครับ เปิดน้องคนนี้ผมเข้าใจว่าถ้าเราอ่านข้อความผมเชื่อว่า น่าจะเป็นตัวผู้เสียหายแต่เขายังไม่มั่นใจในกระบวนการที่ผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบ ในเรื่องของการกำกับดูแลนะครับในเรื่องนี้ออกมาช่วยเหลือ จึงเป็นเหตุวันนี้ครับผมได้ให้ถ้อยคำพนักงานสอบสวนที่ลงมาช้าเนื่องจากว่าได้สอบปากคำตามนี้เลยครับ ทุกถ้อยคำนี้อยู่ที่พนักงานสอบสวนกองสามหมดแล้วครับเพราะว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ผมจะไปพบท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในวันจันทร์เวลาบ่ายโมงครึ่ง เนื่องจากว่าตัวผู้กระทำความผิดรายนี้นะครับก็คือมีอิทธิพลในพื้นที่ในจังหวัดนั้นๆแล้วก็เป็นลูกหลานของข้าหบดีใหญ่ นะครับอย่างที่เคยได้ทราบกันนะครับแล้วก็ทำหลายราย โดยเฉพาะนักศึกษานักเรียนนะครับที่เรียนมัธยมปลายเนี่ย วิชาภาษาอังกฤษคนไหนหน้าตาดีส่วนมากจะไม่ผ่าน นะครับ คนในพื้นที่รู้จักอย่างดีครับน้องๆครูบาอาจารย์ในโรงเรียนรู้จักเป็นอย่างดีแต่ไม่มีใครดำเนินการ จึงเป็นที่มาที่ว่าเราจะไปพบท่านรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการกับ ผู้บริหารของโรงเรียนและผู้เกี่ยวข้องที่มีส่วนช่วยเหลือให้กับครูคนนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้ว ทางพนักงานสอบสวนกับชุดสืบสวนเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะบินไปแต่ผมขอสงวนจังหวัดไปนิดหนึ่งครับประมาณช่วงประมาณหกโมงเย็นผมบินไปเย็นเนี่ยครับแล้วผมกลับมาวันวันพรุ่งนี้ช่วงเย็น และเสร็จแล้วเมื่อผมได้หลักฐานมาแล้วผมคงจะพบกับท่านรัฐมนตรีแล้วก็หากท่านอนุญาตให้เปิดเผยผมก็จะนำหลักฐานที่ได้มาแล้วก็มอบให้พี่ทุกคนครับ นะครับผมบินไปเย็นนี้ครับพอเสร็จจากแถลงข่าวก็จะไปที่สนามบินเลยครับแล้วก็บินไปชุดสืบสวนส่วนหนึ่งก็จะไปกับผมด้วย นะครับแต่ตอนนี้ที่เรายังไม่อยากให้ไหวตัวเนื่องจากว่าเกรงว่าจะมีการเคลื่อนย้ายพยานหลักฐานเสียก่อน นะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่รายเดียวมีหลายรายครับ น้องเขาเขียนชัดเจนครับวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย ส่วนมากเนี่ยจะไม่ผ่าน คนหน้าตาดีนะครับที่ส่งมาเนี่ยนะครับวันนั้นต้องกราบขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านเลยครับคืนนั้นผมกลับไป ประมาณห้าทุ่มสี่สิบสองนาทีส่งเบาะแสมาเลยครับ
ประมาณกี่รายครับที่ส่ง
ที่ที่แจ้งเข้ามาลายนี้กับเพื่อนสามรายครับ
สามราย
สามรายครับเมื่อกี้พนักงานสอบสวนดูแล้วแล้วก็ เอ่อปริ้นให้กับพนักงานสอบสวนไปแล้วนะครับว่า นักเรียนในชั้นม หก ด้วยกัน โดนหลายรายที่ไม่ผ่านบางคนสอบซ่อมตั้งหลายครั้งตั้งสามครั้ง
อันนี้คือล่าสุดเลยเหรอครับ
นี่ล่าสุดที่ส่งมาให้เมื่อวันที่ยี่สิบสามเอ่อเมื่อวันอังคารนี้เวลา ยี่สิบสาม สี่สิบสอง นาทีนี่ครับนี่ครับจะชัดเจนเลยครับบอกชื่อโรงเรียนเสร็จแต่ขอสงวนไม่นิดนึงนั่นเองครับ
พฤติกรรมที่ทำเนี่ยนอกจาก
นี่ครับ
sex phone แล้วมีถึงขั้นออกไปข้างนอกด้วยกัน
มีมีคือนักเด็กมีบางรายก็มี
ถึงขั้นออกไปหลับนอนด้วยกัน
ครับก็คือก็คือครับก็คือที่ที่แจ้งมาเนี่ยเขาบอกว่าทำอย่างนี้หลายคนแล้วแต่น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ทางผู้ใหญ่เนี่ย ที่ได้ดูเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคลิปเนี่ยนะครับให้ตั้งกรรมการสอบสวนมาเถอะครับผมเชื่อว่าน้องเขาเนี่ยออกมาแน่นอนครับขนาดผมยังตอบโต้กับน้องเลยนะครับว่า ผมจะตั้งออขอทำประกาศโลกดีคุณให้น้องเป็นตัวอย่างกับน้องนักศึกษาเยาวชนทั่วประเทศเลยนะครับหากเจอครูที่มีนิสัยพฤติกรรมแบบนี้ให้ปฏิเสธเนี่ยผมส่งไปให้น้องเลยครับ นะครับเนี่ยฮะที่ผมส่งไปให้น้องเลยครับผมพิมพ์ให้กับพนักงานสอบสวนไปแล้วครับ
อันนี้คือน้องคนที่อยู่ในคลิปใช่ไหมครับ
เอออันนี้เราสงสัยว่าจากการคุยแล้วผมเชื่อว่าน่าจะรู้เห็นเพราะบอกรายละเอียดได้หมดเลย
หมายถึงว่าเขาใช่คนคนที่ได้รับความเสียหายหรือเปล่าคะ
เอ่อตอนนี้ถ้าอยากดูการสนทนาที่แจ้งมาเนี่ยนะครับเขาจะรู้หมดเลยว่าอยู่ชั้นไหน
ไม่เราได้ถามกลับไปไหมคะว่าเขาใช่คนที่เสียหายหรือเปล่า
ถามถามครับ ถามถามไปครับเขาแจ้งมาว่าบอกว่าเออเดี๋ยวรอรอให้ให้สอบถามให้
คะ
นะครับ นี่ฮะเขาจะแจ้งเลยฮะแล้วก็
แสดง แสดงว่าคนนี้คือคนที่รู้เรื่องทั้งหมดแต่ไม่ใช่ตัวผู้เสียหายโดยตรงถูกต้องไหมคะ
เออ แต่ไม่ใช่แต่ไม่ได้ผู้เสียหายโดยตรง
คือคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเรียนให้ทราบเขายังไม่มั่นใจในกระบวนการถ้าถ้าเกิดเอ่อพี่สื่อมวลชนได้ดูคำคำคำตอบในนี้นะครับเขารอดูว่า เอ่อกระบวนการของของ ผู้บังคับบัญชาระดับชั้นเนี่ยได้เอาจริงเอาจังเรื่องนี้ได้ไหมคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่า นะครับ แป๊บนึงนะครับอยากเห็นสังคมสวยงามอีกครั้งหนึ่งกลับมา สู่โรงเรียน
หมายความว่าเขาเป็นคนในคลิปหรือเปล่าครับ
นี่เราเราผมผมเชื่อว่าน่าจะมีส่วน
อ๋อเขายังไม่บอกว่า
ยังไม่บอกตัวฮะแต่เราสามารถรู้ชื่อนามสกุลและชื่อนี้ฮะมันขึ้นอยู่หน้าเฟซอยู่แล้วแต่ขอปิดไว้นิดนึงนะครับ
อ๋อ แต่อาจจะเป็นคนอื่นที่โดนอาจารย์คนนี้กระทำ
ที่รู้เห็นนะฮะเนี่ยฮะ ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปจะไม่ใช้ประโยคนี้เด็ดขาดเลยครับว่าอยากเห็นสังคมกลับมาสู่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับ
เขารู้จักกับผู้เสียหายที่อยู่ในคลิปด้วยไหมคะ
เอ่อตัวของเอ่อ ของพี่เนี่ยพยายามจะขอให้เขาบอกให้ได้และให้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยครับ แต่เขาก็ยังยังไม่ตอบกลับมาแต่มีการคุยกันรายละเอียดว่าครูภาษาอังกฤษเนี่ยโรงเรียนเนี่ยมีกี่คน เขาตอบเลยครับว่ามีคนเดียว ไม่มีคนอื่น และก็สามารถตรวจสอบได้ว่าทุกคนในโรงเรียนรู้หมด คนที่รู้หมดเนี่ยฮะเขาตอบมาเลยฮะ ตอนแรกเราถามว่ามีหลายคนไหมครูภาษาอังกฤษเขาบอกว่าอาจารย์ มีคนเดียว ที่ม.ปลายคนเดียวมีคนอื่นแต่โรงเรียนนี้โรงเรียนเดียวนี่ฮะเขาตอบมาเลย ส่วนน้องคนนี้เขาตอบมาเลยครับว่าอยู่ประมาณปีสองมหาลัย
คนที่ตามในคนที่ตามในคลิปใช่ไหม
ที่เกิดเหตุเนี่ยครับ ใช่ครับนักเรียนเขาตอบมาเลยฮะเราถึงเชื่อว่าน่าจะ มีส่วนใช่สูงครับ หรือคนที่เป็นเพื่อนรู้เห็นกับที่เกิดในคลิป เขาบอกนะครับว่าเกิดเหตุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ แล้วก็ตอนนี้บุคคลที่มีในคลิปหน้าอยู่ประมาณปีสอง นะครับ แล้วก็ตัวของอาจารย์ก็บอกเขาว่า ตัวของช่วยแจ้งบุคคลในคลิปด้วยว่า น่ายกย่องเพราะกล้าปฏิเสธยอมตกนะครับในวิชานี้ได้ศูนย์นะครับภาษาอังกฤษนะครับซ่อมถึงสองครั้งนะครับ